เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูช่องของน้องชายผมอย่างไอออมสิน หรือคนที่ดูช่องผมก็ตามนะก็ต้องขอขอบคุณ คุณแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอออมสินมันถ่ายคลิปกับผมอยู่นะฮะ และตอนนี้มันก็พยายามที่จะตีตูดผมนะฮะ
อะไร
แล้วภารกิจของเราวันนี้นั่นเนี่ยรู้ไหมออมสินมันคืออะไร
คือ
จาก part ที่แล้วที่เราได้เล่นไปเนี่ยคือถึงแม้ยังไม่คนดูไม่ค่อยเยอะแต่เพราะว่าเราเพิ่งลงไปวันนี้นั่นแหละ เราก็เลยจะไปลงมันก็เลยจะไปเล่นต่อเลย part ที่สอง
ขอสุ่มตัวก่อนขอลุง
ได้
เฮ้ยได้ตัวบัฟมาอีกแล้วอะ
ไอ้มันไม่ใช่ตัว buff ธรรมดาด้วยมันหาเงินด้วยนะ
ใช่ แล้วก็ได้ทีวีแดนมาอีกแล้ว
ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะใครเผื่อใครยังไม่ได้ดู part ก่อนนะผมเนี่ยเคยเล่นแบบนี้มาแล้วนะฮะเป็นแบบทีวี defense ไม่แบบคนไทยด้วยนะ
ใช่
มาเห็น
คนเขาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ
สิมานี่มานี่มานี่อย่ารอเลยนะ
เพราะผู้สร้างคือคุณเหมียวเด็บ มันมีคำ
ไปเข้ามา มา ลุยกันต่อเลยสิ เราจะตามหามันให้เจอเว้ย
เราจะแตมหา
เราต้องหามันให้เจอนะเว้ยเพราะไม่งั้นเราปิดคลิปไม่ได้
ไม่ว่าจะกี่วันกี่ชาติเราก็ต้องหามันให้เจอ
เอ๊ะน้ำสิเอฟอะไรนะตัวเองหายไปไหนตรงเนี้ย
เอ้า หรือว่า เอ้าชิ
เวรกรรมละออมสินเล่นๆมาก่อนเล่นๆมาก่อน ผมก็ต้องการไปสุ่ม buff ใหม่ให้ตัวละครผมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นของ
พี่ตัวละครพี่อยู่ไหนวะ
นี่ไง
ไหนอ๋อผมจะบัฟให้ทีวีบานาน่าได้ปะ
ลงเลยลงเลย
อ้าวไปอยู่นู่น
มันใช้เท่าไหร่อ่ะ
อ้าว
ออมสินกด auto ด้วย
เงินผมมีอยู่100โอ้รังทีวีอันนั้น
น่าสงสารเนาะออมสินแต่ตัวเองมันแค่ buff ระยะมันไม่ buff damage ด้วยเพราะนั้นมันไม่สามารถ buff เงินให้พี่ได้ เดี๋ยวพี่นำนั้นลงไว้ด้านล่างเลยจะได้เคลียร์ด้านล่าง พี่อยากให้เองมาแบบช่วยกันลงหลักปักฐานด้านล่างเลย
เนียนาที
ออมสินลงตัวดิ
ลูกค้าลูกกันล่ะ นี่แม่ว่ามีใครมาฉี่ตรงนี้ ใช่ไหม
ใครอ่ะ
ถ้าใครมีฉี่ใครมาฉี่ตรงนี้ โอ้ยเจ็บอ่ะ
เอาละมา โอ้เวละ
ได้ตัวหมัดพิษมาแล้ว
เอ้ยขอนั่งเลยสิดิฉันร้อนมาก
รีบลงก่อนเลย
แม่อย่าเพิ่งตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ไม่อย่าพูดเยอะ อย่านึกหน้าสินอย่าลืมนะพูดดังๆหน่อยนะเว้ย พูดภาษาอะไรเองเนี่ยภาษาอินเดียเหรอ
ไม่ภาษา เทพเจ้าแห่ง ภาษา สลาตา
รอนานเลยเว้ยออมสิน
ชิมแปนซีนีบานานีนีโอรังกูตีน มันไม่ผ่านตรงนี้ก็บุญแล้วอะ
สบายสบายออมสิน ไอ้พวกนี้มันกระจอกเว้ยออมสิน
โอ้โหมันโดนต่อยสี่หมัดในทีเดียวมันตายเลย
เหรอ ออมสินอย่าลืมมาลงตัวตังเพิ่มไง
ได้
อีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันก็ให้ตังค์เยอะนะออมสิน
มันให้ตังค์เยอะมากเลยแหละพี่
ไม่ได้เยอะมากนะมันไม่เยอะเท่าทีวีบานาน่าพี่ ไอตัวพี่ปัจจุบันมันยังไม่ตกเบต้าเลยด้วยตัวทีวีบานาน่าพี่เนี่ย
อัพก่อน อุ้ยมันอัพ1,000เลยเหรอนะ
ตัวฟาร์มเงินบ้าอะไรอัพ1,000วะ อ่ะของกูก็เหมือนกันนี่หว่า
เน้นข้างหลังไว้ก่อนครับ
เวละ
ข้างหลังแรงเอาไว้
ให้ท่านคอกให้ท่านคอกอยู่เนี่ย
โอ้โห อุ้ยอุ้ยมันต้องโดนลุมแล้วมันต้องโดนลุมแล้ว
ไอ้บอสมาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว ตายใช้ตัวใหญ่
เลเวล2ก่อน โอเค
ออมสินอย่าลืมนะเว้ยเอ็งเอาตัวเจาะเกาะมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ผมเอามาด้วย
อย่าลืมลงนี่แหละตอนท้ายเกมอ่ะ
ได้
ใครยังไม่รู้นะว่าตัวไหนคือตัวเจาะเกาะนะลองไปดูคลิปที่แล้วนะจะได้รู้เนาะ
ใช่
หรือไม่ก็ดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปดูคลิปที่แล้วก็ได้นะ
กดไลค์ก็ได้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์นะ
กดไลค์ก็ได้นะครับกดไลค์ยิ่งดีเลย
อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนไอออมสินแอปหน้าจอมันเสียนะเพราะนั้นก็คงน่าจะได้ดูแค่ช่องผมอย่างเดียวแหละ น่าจะไปดูมุมมองของไอออมสินไม่ได้
โอ้โหแก๊งนี้ต่อยทีเดียวมึง
หายกแก๊งหายกกองไม่ใช่
ตัวใหญ่ยังหายอ่ะพี่
แข็งแกร่ง
นี่คือแก๊งหมัดไซตามะ
ออมสินอย่าลืมมาอัพตัวฟาร์มตังค์ด้วยนะ
พี่นี่คือแก๊ง ทีวีไซตามะเว้ย พี่ผมเอาตัวตังค์แล้วนะ
ดีป่ะ ลงตัวตังค์เยอะลงตัวตังค์สัก3 ตัวออมสิน
นี่ข้างบนข้างบนข้างบน
ตัวตังค์2ตัวก็พอแล้วเพราะว่าเองลงได้แค่10ตัวใช่ไหมออมสิน
ใช่
แต่พี่ลงได้14ตัวเพราะพี่อัพไปแล้ว
แล้วพี่ อย่าลืมมาลงข้างบนด้วยนะ
ไอ้ออมสินไม่ว่าเองลืมไปอย่างหนึ่งวะ ไททันดิว ไปค่ะออมสินมานี่มาเน้นตรงกลางดีกว่าพวกไททันอะ เอาพวกไททันมาวางไว้ตรงกลางเยอะๆเลยเว้ยพี่แนะนำนะ
ส่วนไอ้พวก นี่หมัดสแตนพี่
ออมสินพี่แนะนำนะขายพวกนี้ให้หมดเลยแล้วไปลงตรงกลางเลย
หมัดสแตนพี่
เอาขายพวกนี้ให้หมดแล้วไปลงตรงกลางเพราะตรงกลางคือจุดรวมเว้ย
ไม่มันคือแก๊งไซตามะ
ก็ค่อยไปเอาไปลงตรงนั้นก็ได้สิตรงกลางอ่ะ
แก๊งสุดแข็งแกร่ง
เอาละออมสินงั้นเดี๋ยวได้เวลาของตัวเจาะเกาะแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเงินผมมี30,000แล้วอะ
1 2 3
ลงเลย
4 5 5ตัว ลงตัวบัฟ
สองตัว อ่ะ
ตัวเจาะเกาะสุดแกร่ง
ตอนนี้เงินผมก็ลดไปเยอะแล้วเดี๋ยวผมไปวางตัวข้างบนบ้างดีกว่า
ออมสิน คือลงทีเองจนเลยใช่ไหม
ใช่ ผมลงแค่สองตัวเองอะ
ของเทสตา
ตัวมันแพงอะพี่
ใจของเทสตา
ก็ว่าอยู่ไม่ร้องเพลงอะไร อ่ะวางซ้อนกันสองตัวนี่แหละสองฝั่งไปเลย
ออมสินทำไมเองไม่ลงไททันดิวบ้างอ่ะ
โอ้ย
พี่อุตส่าห์ลงพี่อุตส่าห์เอาไททันดิวให้
โอเคนะเดี๋ยวผมลง ขออัพอันนี้แป๊บนึง โอเค เออนั่นแหละมาไททันดริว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 
เอาละมาทีนี้
ดริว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  ลงทีเดียวผมจนเลยพี่
เหรอ
เนี่ยผมลงไปสองตัวเนี่ยผมจนเลย
จนเร็วเกินออมสิน
โอ้โห มันกินเงินไปเยอะมาก
เห็นไหมพี่แนะนำให้เอาให้ลงตัวตังเยอะๆ
นี่ไม่เป็นไรเพราะว่าเงินผมก็มี
เดี๋ยวนะออมสิน เอวางสองตัวซ้อนกันอะ
ใช่ มันจะได้โหดๆไง นี่เป็นไงโฟอาร์มเลยโฟดิว
กลายเป็นโฟอาร์มแล้วเว้ย
กลายเป็นโฟดิวไปเลยเว้ย
นี่ไม่ใช่ไททันดิวเว้ยนี่ไททันฟอนี่คือโฟอาร์มเว้ย
ใช่มันคือโฟอาร์มที่อัปเกรดมาเป็นไททันดิวเว้ย ทีวีฟ็อก เดินไปตายทำไม
ออมสิน พี่เริ่มคิดแล้วนะว่าไอทีวีฟ็อกตัวนี้มันคือตัวเจาะเกาะของแท้แล้วอะออมสิน
อืม
เนี่ยดูดิบอสมาแล้ว นั่นไงเนี่ยบอสทุกคนอาจจะไม่รู้นะแต่คือบอสมาใส่เกาะได้10 อันเลยนะฮะแต่มันโดนทีวีฟอกผมเจาะเกาะ ขอให้ได้เถอะขอให้ได้เถอะได้ไหม
เกาะมาอย่างโหดพอเจอทีวีฟ็อกอย่างกาก
ไม่ได้ออมสิน แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับล็อบบี้ก่อนกลับล็อบบี้ก่อนกลับล็อบบี้ก่อน ออมสินไปกดเถอะไอ้แบบหน้าจอเร็ว
โอรังกุ
พี่ว่าเราพักจากด่านนี้ไปเล่นด่านอื่นกันปะ
ตีน
พี่ว่าคนดูว่าน่าจะเบื่อแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าอีกสอง part อะเราเล่นแต่ด่านเดิมเนี่ยออมสิน
โอ้ย พี่อัดแค่32วิเหรอ
32 วิก็บ้าแล้ว ออมสิน พี่โมโนโนเกะ ออมสินดูเสื้อแอมนูบใส่แล้วไม่นูบ
นี่มันแอมนูบ
เสื้อแอมนูบเว้ยเสื้อแอมนูบเสื้อแอมนูบใส่แล้วไม่นูบ
แอมนูบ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 
พี่ว่า ถ้าพี่โมโนโนเกะมาเห็นเองร้องแบบนี้พี่โมโนโนเกะพร้อมบีบคอมึงอะ กิจกรรมนี้จะจบลงในไม่ช้า
ไม่
ดีรอบสินได้เป็นกิจกรรมใหม่ไง
Yeah. กิจกรรมบื้อบื้อปตะเปียน
ซื้อบื้อปัตตาเพียนเลย
โกโล
กิจกรรมใหม่กิจกรรมซื่อบื้อปัตตะเพียน
แอมนูบใส่แล้วไม่นูบเพราะว่าเสื้อเขาดีจริง
เอ็งจะไปโปรโมทให้เขาทำไม เอ็งจะไปโปรโมทให้เขาทำไมเขาไม่ใช่สปอนเซอร์วะ
เสื้อแอมนูบ ไปที่ทะเลทรายเพื่อตีซอมบี้แล้วเสื้อแอมนูบ
อะไรของมึงวะเนี่ยที่โมโนโนเกะเนี่ย ผมพี่ว่านะเชื่อพี่ไหมที่พี่โมโนโนเกะได้ยินเพลงเนี่ยพี่โมโนแบบของเวอร์ชันเองใช่ไหมเขาบีบคอมึงแน่ๆ ค่าเอลแกนมาจ่าเอาไหมออมสิน
อ้าวแอปอัดหน้าจอผมหายแก้วอ๋ออยู่นี่
พี่ขอ นี่ไงอยู่นี่ขอดู quest หน่อย ค่าเอลแค่ค่าเอลแกนมาจ่าฝันร้าย เลื่อนหนีเลย ชนะเลเวล1เอาป่ะ
ฮะ
ชนะเลเวล1ชนะด่านแรกเลย งั้นเดี๋ยวเราจะพักสมองโดยการไปเล่นทุกๆด่านนะฮะทำ quest ให้หมด
เดี๋ยวผมจะไปสุ่มบื้อบื้อปะตะเพียน
ออมสินเพชรเองพอยังมีแค่30เพชรเองนะ ออมสินอย่าลืมกดถ่ายคลิปด้วยเลย
แต่ผมอยากได้บอมบอม
ออมสินลืมกดถ่ายคลิปหรือเปล่า
อ๋อใช่ อ๋อแล้วพี่อะ
พี่อยู่เนี่ยอยู่ด้านบนเนี่ย
ไหน
พี่อยู่ด้านบน
เอ๊ะอยู่นู่นเหรอ
ไม่ใช่ข้างหลัง เองได้เข้าเซิร์ฟเดียวกันกับพี่ปะเนี่ย
ก็ใช่นะ
ออมสินออกเข้าออกแล้วเขาตามพี่มา
แล้วผมเจอครูคิดร่างเป็ดไหมพี่
พี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่จอเองอะ ผีนางรำ เรายังไม่ได้เอาจริงน้ำสิเรายังไม่ได้ตัวดีเลยนะเว้ย 0.05% แป๊บนึงพี่ขอดูก่อนนะว่าโอกาสในตัวนี้คือเท่าไหร่
เออพี่ แล้วผมจะเข้าเซิร์ฟไหนอะ
0.5% โอ้ my god
เนี่ยพี่
ก็เข้าตามพี่มาดิ
ชื่อแอมนู
ใส่แล้วไม่นึกแต่กูจะพูดทำไมวะเขาไม่ได้สปอนเซอร์ไอ้นี่
หมีเด้งหายไปแล้วไปนู่น พี่เขานอนอย่างโดดเดี่ยวหมีเด้ง
เดี๋ยวนะออมสิน
นอนแบบอึดอัด
ออมสิน ทำไมพี่ไม่เห็นเองเข้าเซิร์ฟมาวะ
เมื่อแอมนูหรือว่ามันเป็นเซิร์ฟเดิมวะ
ออมสิน เออออมสินเข้าเซิร์ฟเดิมมาปะเนี่ย
เสื้อแอมหรือว่าเรา ไปเซิร์ฟรวม
งั้นเอาเงียบสิปิดคลิปเลย
โอเค ปิดกันเลยนะครับ
อะไรแต่ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็จบเลยนะเรียกว่าคลิปนี้โคตรสั้นเลยบ๊ายบาย
ไร